กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าอยู่ภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวบุญตา กะมาบ้านโคกป่าหวายเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยเมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต คือว่าสาวบุญตาสิมาหาแม่เฒ่าห่มแหละพ่อแม่พี่น้อง โดย ก็คือฮอดเฮือนฮอดซานของเพิ่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปฮับไปชมนำกันเลยว่าเพิ่นมาแต่ไสเนาะ หรือเพิ่นอยู่เฮือนบ่แม่เฒ่า แม่เฒ่าเอ้ย อยู่เฮือนบ่ โดยเพิ่นอยู่อยู่เนาะ สบายดีแม่เฒ่าห่ม โดย มาคือแดดแท้เนาะ โดย จังใดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
แฮงอยู่
โดย มาแต่เอาน้ำ
ขอน้ำ โอ้ ผู้แลน้ำเอื้อยน้ำป้าผู้แล
โดย โดย เอ้า เฮาก็มีอันพริกกับแป้งนัวมาให้เจ้าพอได้ใช้ในครอบครัวเนาะ
โดย โดย โดย
โดย
ดีมีแฮงเอ้ย
โดย มาเยี่ยมมายามเบิ่งก่อนว่า
โดย
ว่าเป็นแนวใด ได้ยินข่าวคราวอยู่บ่ ลูกสาวลูกชายยังอยู่เนาะ ก็สู้ต่อเนาะแม่ ก็เฮ็ดแนวใด ค่อยเป็นค่อยไป
โดย
โอ้ย มันอยากเหลื่อมแหน่จักหน่อยเนาะ ได้อยู่ดอก
ส่งเด็ด
มันค่อย มันกำลังสิค่ำแล้วเนาะ 4 โมงปลายบ่ตอนนี้
แม่น
โดย โอ้ มาแต่เอาน้ำ น้ำอยู่ไสแม่น
ผู้เพิ่นป้าปะนง
โอ้ ต้องขอเพิ่นใช้บ่
โดย
น้ำกินหรือน้ำอาบแม่
น้ำอาบได้ น้ำกินตักมาแต่ห้วยแล้ว มาไปขอน้ำต่อมาอาบไป
โอ้ โดย โดย หาน้ำกินน้ำใช้เนาะ ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็คือขอหมู่เบิดแหละเนาะ ว่าเว้าง่ายๆเนาะแม่เฒ่า โดย มีแต่หาเงินซื้อปลาแดกแป้งนัวสิบ่เจ้า โดย โดย น้ำกินก็ตักมาแต่ไกลเติบบ่
โดย พู้นแหละห้วยพุ้น ความห้วยพุ้น
โอ้ อยู่ห้วยเนาะ
โดย
กินน้ำสร้าง
น้ำสร้างพุ้น
โดย เพราะว่าคันสิซื้อน้ำสะอาดเด้เจ้า
ก็น้ำสะอาดก็บ่มีเงินผู้ใด
โอ้ แม่เพิ่นก็บ่มีเงินพ่อแม่พี่น้อง โดยก็เห็นอกเห็นใจเนาะ โดย ก็เมื่อก่อนก็เนาะ ก็กินคือกันเนาะ บ้านเมือง แต่ว่าตอนนี้คือยังกินแต่เหล้านะพ่อแม่พี่น้อง คนอื่นก็กินน้ำสะอาดเบิดแล้วเนาะแม่
โดย
โอ้ น่าเห็นอกเห็นใจเพิ่นแน่พ่อแม่พี่น้อง แน่แม้แต่น้ำสะอาดเนาะ แม่ก็ยังบ่ได้
แม่ยังบ่มี
โดย โดย ก็โดยสู้ต่อไปแม่
โดย
เออ สงสารของเพิ่นเจ้า นี่กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวกินน้ำแกงน้ำใหม่ไปกินน้ำเขา
โอ้ไปกินน้ำหมูเนาะ
เขาหามา โดย
โดย แกงหน่อไม้สดนี่ว่าแม่
โดย
โดย ขึ้นก็ไปกินน้ำเพื่อนข้างเนาะ
โดย น้ำลาย
โดยกินน้ำลูกน้ำหลาน
โดย
มันอยากเหลื่อมเนาะ
เนี่ยกำลังชง
โดย เดี๋ยวแม่มานั่งทั้งนี้ก็ได้โดย โดยเหลื่อมยันแม่เด็ดแม่ห้อนเนาะ <laughs> โอ้ยก็อยากได้ยินได้เนาะข่าวลูกที่ว่าไปเนาะ
โดย
ข้างเพิ่นนี่ยังบ่ติดโตหรือว่าเพิ่นยังบ่เห็นบ่เนาะแม่
ยังบ่ฮู้
นั่นแหละยังว่า น่าเห็นใจเนาะ
โดย
บ่ได้ยินข่าวเลยเนาะแม่
ทางข้าวแล้วนะ
โดย วันนี้ก็ให้แม่สู่ต่อไปเนาะหรือว่าคอยฟังเนาะไปเรื่อยๆบางเทื่อเพิ่นติดต่อมาหาเฮาก็มีเนาะลูกสาวกับลูกชายเนาะ
โดย โดย โดย
โดย บัดเดี๋ยวนี้เจ้าไปรับจ้างหยังอยู่บ่แต่ละมื้อ
ไม่ได้ไปมีผู้จ้างไง
โอ้มีผู้จ้าง
โดย
เลย ถ้าสมมติว่ามีคนจ้างเจ้าก็ไปเนาะแม่
มีคนจ้างก็ไปแม่ก็ไป
โอ้
คนบ่มีเนาะไปเลยคนผู้จ้างก็ไปผู้จ้างก็หากินหาอยากมากินเลย
เลย เลย หากินหาอยากเนาะคือมื้อนี้เพิ่นก็ไปเอาน้ำมาแม่นบ่
โดย
ต้องเตรียมน้ำไว้อาบเอิงบ่จังไปเอาเทื่อหนึ่งน้ำกินกะ
มือละหาบมือสองหาบ
มื้อละหาบสองหาบ
โดย
เลย ตักคู่มือเลยบ่แม่
บามือลงตักศพมือหนึ่งมือนี่สองหักบื้อไปแล้วตักอีกหาบนึงมาตื่มมาแล้วบุงมาแล้วอาบเลย้
เลย โอ ของอาบนี่ต้องตักคู่มืออาบนี่
โดย
น้ำกินเนี่ยคือสิเหิงอยู่เนาะ
นั่งกินสองทุกได้ตักมา
โอ
ให้สั่งป้ลา
สองตุกเนาะ
โดย
โดย ได้จากมือสองตุกนะแม่
ลายมือกินแล้วผู้เดียวปากแม่
โอ
ลายมือ้ น้ำกินนะน้ำใส่เอาโม่
โดย แต่ตอนนี้ข้าวยังเจ้ากินน้ำไผ่ข้าว
เขากับคอไปกินน้ำมูอยู่แล้ว
โอ้คอคือ
โดยบ่มีงานเนาะบ่เฮ็ด
โดย เห็นว่าซื้อว่าอย่างกันแม่สิซื้อแม่ก็บ่มีเงินเนาะ
เพิ่นเนาะ แม่ซื้อกับแม่มีเงินเดียวหมู่ไปจ้างเนาะ
โอ้หมู่บ่ได้จ้างเนาะช่วงนี้เนาะ
จ้างไปซื้อยังพอ โดย
ถ้าสมมติว่ายามลำหน้าอย่างเขาจ้างนี่ เจ้าก็ซื้อไว้บ่แม่
โดย
โอ้ โดย คือช่วงนี้ก็น่าเห็นใจเนาะแม่บ่มีเวียกเฮ็ดเนาะแม่
นี่บ่มีเวียกเฮ็ด
โดย ก็สิจ้างหยังเนาะเพราะว่า
บ่มีงานนี่งานนี่บ่มีงาน
แม่น คันยามนะดำหน้าก็ยังว่าโลกกาอย่างเนาะยามเกี่ยวก็จ้างเกี่ยว
โดย โดย โดย
โอ้เห็นอกเห็นใจเพิ่นพ่อแม่พี่น้องอยู่คนเดียว โดย
ชื่อว่า
เตาบ่
โดย
โอ
เตาลัง้เตานั่นแหละของเล่นหักหนึ่งลัง
เบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งเตาเพิ่นเจ้าเฮ็ดกินอยู่ในนี่เลยเนาะแม่
โดย
เอาใส่ฟืนบ่ใส่เตากัน
ใช่พื้นดังพื้นดัง
โอ
เตาดังพื้น้เด้
เตาดังฟืนเนาะ แตกเบิดแล้วว่าแม่
แตกไปเลยคำหนึ่งอยากก็ซ้ำคำหนึ่งสิเลย
โอ้เอากระซ้ำนี่ค้ำไว้
เออก็ซ้ำคำไว้
โดย พอของเพิ่นใช่นะ ปลาแดกแป้งนัวอยู่ใช่นะ
นี่เกลือกันเลย
โอ้คือว่าอะไรเนาะอยู่ผู้เดียวเนาะแม่ คันสมมติว่า ให้ซ้ำนี่เจ้าได้จักมือ
หลายเป็นเดือน
โอ
จะกินเนาะ
้ ได้เป็นเดือนเนาะ
พริกแม่ก็ตำเทละหมากกินเดียวมันจะตำลาย
โอ้ตำเทละมากละลายแม่น
โดย
พอพริกลูกซื้อมาเนี่ยก็มันก็สิเผ็ดแน่เนาะ
โดย
โดย ถ้าท่านใดเนาะผู้ใหญ่ใจดีอยากซอยเหลือเพิ่น
แม่กินเผ็ดไม่ได้
ก็ติดต่อมาทางสาวบุญตาเด้อพ่อแม่พี่น้อง สาวบุญตาสิเป็นสะพานบุญให้เนาะโดยคือว่าแม่เพิ่นขาดคืนหลายอย่างหั่นแหละ หาเช้ากินค่ำแต่คือว่าช่วงนี้เพิ่นก็บ่มีรายได้เลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่มีคนจ้างเนาะ โอ้ ได้แต่ไปตักน้ำแล้วเนาะไปหากบหากินเจ้าไปอยู่บ่คันว่าว่าง
โดย ไปอยู่ไปอยู่แต่ละมือไปอ้ยู่
โอ ไปอยู่เนาะไปหากะหายังแน่ช่วงนี้นะ
หาเขียดน้ำห้องน้ำหวยเขียดไส้ได้หวยหวยแล้วก็มาแกง้กิน
โอ โดยเขียดทรายเนาะ
โดย
หน่อไม้ได้ออกอยู่บ่
น้องใหม่แม่บอกจะคุมหาน้องใหม่แม่ยอมงานนี่มันบอกลายนะออกลายยังกินอยู่
โอ้ โดยโดยโดย โดย
แม่หาเป็นน้องใหม่งามนี่ยอมมลี
มันฝนมันแห้งเนาะ
มันแห้งแม่จะคุมหา
โดย กระสู่ไปเนาะแม่เนาะ
โดย
โดยซ้ำได้ยินข่าวข่าวลูกเต้าเนาะ
โดย โดย
นอนกับบ่ได้ฝันบ่เห็นลูกเห็นเต้าอหยัง
ไม่พันทั้งหมดเลย
เอ้านอนกับบ่ฝันพ่อแม่พี่น้อง เป็นแนวใดเนาะลูกเต้าก็เนาะ
จักไปจัก ทั้งหมดเลยนะ
โดย
แม่แม่กินยังอยู่กันยังมาจักเลย
นั่นแหละยังว่า คันแน่ว่าฮู้ข่าวข่าวแล้วโทรหากันเนี่ยเนาะถึงเขาจะเพื่อนซ้ำนี้ก็ยังมีกำลังใจเจ้าว่าบ่
โดย โดย
แม่น เดี๋ยวนี้ก็เดือน4เดือน5เนาะเพื่อแม่สิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดการอีกเนาะ
โดย เป็นหา ดับอื่นดับใหญ่อื่นเนาะ
โดยบัดนี้บ่ได้มีว่าคนจ้างไปปลูกมันปลูกหยังแม่
บ่ฮู้นะบ่ได้ยินเขาเว้านะปลูกมันบ่ได้ยิน
โอ้ว่าบ้านนี่ก็บ่ค่อยเฮ็ดมันปานใดเนาะแม่
บ่ค่อย โดย
โดย ก็มีแต่คือว่าอาชีพก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะก็จ้างดำนาเกี่ยวข้าวเนาะ
โดย โดย โดย
โดยแม่ก็คือสิบ่มีรายได้ปานใดพ่อแม่พี่น้องบ่มีเลยแหละเนาะ
มีแล้วเนาะมีคนจ้างชั่วโมงเป็นยำจันอ่อนจันอ้อยนี่
โดย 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 มาตามข่าวข่าวเพิ่นก็เป็น <laughs> อยู่ดีมีแฮงบ่ว่า แม่อยู่ดีมีแฮงก็ดีใจเนาะแม่เด้อ
เอออยู่ดีแห้งเลย
โดยลูกมาให้กำลังใจแม่เนาะ
โดย
โดย ก็คือ กำลังใจก็คือว่ารอลูกเพิ่นสิมาหรือหยังแต่ถ้าเกิดเพิ่นเห็นเนาะแม่เนาะ
โดย
โดย เจ้าอยากฝากอีกอยู่บ่ ให้ฝากให้ลูกให้เต้าว่าคันเห็นอีกแล้วเห็นแล้วก็ ให้มาหาแม่ซั่นซี่อีกนะ
จะก็บอกจะบอก
นี่มันจะความเว้าเนาะค่ะเพิ่นเห็นฮู้เพิ่นก็ยังจะเห็น
โดย
ฮู้แล้วเนาะว่าแม่ของเพิ่นเนาะ
โดย
โดยเพิ่นก็ รอคอยอยู่เด้อค่ะลูกเห็นอยู่ฝั่งไทยกันเนาะ
โดย
ให้กลับมาตามมาหาแม่ห่มแน่เพิ่นก็บ่มีผู้ใดอยู่นำโดยก็คิดฮอดคิดถึงเนาะลูกเต้า โดยเอาข้าสั้นกา ลูกขอโตเมื่อก่อนเด้อแม่เด้อโอ้ลมน้ำลายเด้อเนาะโดยอยู่ดีมีแฮงคือกันเด้อเจ้ากะเด้อ
โดย โดยโดยโดย ดีมีแฮง หวนฝันยืนลูกเอ้ย อยู่ดีมีแฮงหวนฝันยืนลูกเอ้ย
โด ยค่ะลูกมีเงินมีหยังหรือผู้ใหญ่เพิ่นซอยมากะลูกจะเอามาให้แม่เด้อ
เจ้าชูมี โดย
โดยสบายดีแม่
สบายดี
โดย
หวนฝันยืนลูกเอ้ย
โอเคพ่อแม่พี่น้องกะให้เบิ่งรูปเพื่อนเพิ่นอีกเนาะว่า นี่คือเป็นเพื่อนของแม่เฒ่าโฮม อย่างเลาะเบิ่งก่อนบ่แม่นปวกกินบ่แม่นี่
มันจะกลไม่แน่บ่ได้
เสาของเพิ่น เพิ่นว่าเสาเพิ่นว่าอันปวกกินเนาะ
เมื่อแถวกลางเขานี่ก็มันแม่ถมไว้
โดย เสากลางก็กินเบิ่งไปเบิ่งให้ก่อนโดย
เสานี่กินเสาบัวกินเบิดแม่ถมไว้ไว้นี่
จะเป็นตาขย่างฮอดตอนนี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ฉันนี่โอ้ยใจดีค่ะเอ้ย
โดย
แม่ใจดีเอ้ย
ทุกคน พวกเพิ่นก็มาดินเนาะ มาดินบ่นี่นะสบายดีทุกคนเด้อ โอ้ น้องลอกก็มาดินน้องละ เด้อสบายดีกันแม่ สบายดีเด้อ
อยากลงมาในหมู่
โอเคพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจบคลิปนี้สาวบุญตากาฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามสาวบุญตาในเด้อเป็นกำลังแรงใจเนาะให้สาวบุญตาทำคลิปต่อๆไปโดย สาวบุญตาก็ขออวยพรให้ใจเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าที่รับชมคลิปสาวบุญตาแต่ต้นจนจบเนาะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ ว่าในใจผู้แม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีโดย สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี